โครงการโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์ก็คือการปรับประยุกต์องค์ความรู้กับการผลิตรถยนต์นะครับ เรียกว่า Toyota Production System แล้วเราปรับประยุกต์เข้ามากลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า ที เอส ไอ Way หรือว่าวิถีโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์นะครับ ก็คือเอาองค์ความรู้เนี่ยไปผสมผสานกับวิถีชาวบ้านของตัววิสาหกิจชุมชน ผสมผสานโดยการให้ความรู้นะครับ โดยมีเป้าประสงค์เพื่อให้เขาเกิดการเพิ่มผลิตภาพนะครับ โดยการลดต้นทุนลดความสูญเปล่ารวมถึงไปเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต รวมถึงการควบคุมคุณภาพตลอดขั้นตอนนะครับ ซึ่งเราทำโครงการนี้มาแล้ว สิบเอ็ด ปีนะครับ ผลสัมฤทธิ์ ที่เราเข้าไปช่วยเหลือได้กว่า สี่สิบ แห่งนะครับนำมาซึ่งตัวผลิตภาพและก็ผลกำไรกว่า สามร้อยยี่สิบ ล้าน และโดยเฉพาะในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับการสนับสนุนอย่างดียิ่งนะครับจากทางส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับในการเพิ่มมิติการช่วยเหลือวิสาหกิจชุมชนได้อย่างดียิ่งขึ้น เนื่องจากว่าโตโยต้าเนี่ยเชี่ยวชาญในเรื่องของ process improvement กระบวนการผลิตทางกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในมิติต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเลยนะครับในการสร้าง value added ในตัวผลิตภัณฑ์เรื่อง packaging การสนับสนุนเรื่อง supply chain นะเพราะฉะนั้นการร่วมมือกันระหว่างโตโยต้าแล้วก็กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็จะช่วยให้วิสาหกิจชุมชนแข็งแรงขึ้นในทุกมิติ และนำมาสู่การสร้างความแข็งแรงธุรกิจอย่างยั่งยืนนะครับก็เป็นรากฐานที่สำคัญของเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมประเทศไทยต่อไปนะครับก็จะเป็นความร่วมมือดีๆที่เราจะสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับก็เพื่อพี่น้องชาวไทยและเศรษฐกิจฐานรากให้เจริญเติบโตอย่างยั่งยืนตลอดไป